NOVABLOC-914 เครื่องทำอิฐตัวหนอนที่ทำงานได้เร็วสุดๆ แค่ชั่วโมงเดียวก็ผลิตได้มากถึง 225 ตารางเมตร คิดดูสิครับ เยอะพอที่จะปูสนามฟุตซอลได้ทั้งสนามเลยทีเดียว นี่แหละครับ โฉมหน้าของ NOVABLOC-914 ขนาดใหญ่กำลังดี ดีไซน์แข็งแรงทนทานและควบคุมง่ายมากๆ ไม่ว่าจะเป็นโรงงานเล็กหรือใหญ่ ก็สามารถใช้งานได้สบาย เครื่องนี้ถูกออกแบบมาสำหรับการผลิตต่อเนื่องทั้งวัน ไม่ใช่แค่เรื่องความเร็ว แต่คุณภาพก็จัดเต็มตามมาตรฐานยุโรปเลยครับ เริ่มต้นการทำงานจากขั้นตอนการโหลดวัตถุดิบครับ วัตถุดิบจะถูกส่งเข้ามาในเครื่อง และเทลงไปยังแม่พิมพ์อย่างพอดีครบทุกครั้ง ไม่ต้องกลัวว่าจะขาดหรือเกิน เพราะระบบนี้ถูกคุมด้วยกลไกอัตโนมัติที่แม่นยำสูงมากทำให้ทุกก้อนอิฐที่ผลิตออกมาได้มาตรฐานเดียวกันหมด ไม่มีบิดเบี้ยวหรือแตกหัก จากนั้นก็มาถึงไฮไลท์ของเครื่องเลยครับ ชุดอัดด้านในเครื่องจะทำงานด้วยแรงกดมหาศาล อัดวัตถุดิบลงไปจนแน่นเต็มพิมพ์ทุกซอกทุกมุม ลองดูช็อตนี้สิครับ เห็นไหมว่ามันกดลงมาเร็วและแรงแค่ไหน ผลที่ได้คืออิฐตัวหนอนที่แข็งแรงทนทาน ใช้งานจริงแล้วไม่แตกง่ายแน่นอน หลังจากอัดเสร็จ อิฐก็จะถูกลำเลียงออกมาเป็นแพๆต่อเนื่อง ไม่ต้องหยุดพัก เครื่องสามารถทำงานวนไปได้ทั้งวันครับ ระหว่างนั้นทีมงานก็จะตรวจสอบคุณภาพอย่างใกล้ชิด เพื่อให้มั่นใจว่าทุกก้อน สวย คมกริบ และได้มาตรฐานเดียวกันหมด ไม่มีบิดเบี้ยวหรือแตกหัก ทีนี้ลองมาดูเปรียบเทียบกันครับ ถ้าใช้แรงงานคนผลิตจะได้ปริมาณไม่มาก แถมยังเสี่ยงต่อการผิดพลาด แต่พอใช้เครื่อง NOVABLOC-914 เพียงแค่คนงานไม่กี่คนก็คุมการผลิตได้ทั้งหมด แถมได้ผลลัพธ์ที่เร็วกว่าเดิมหลายเท่า นี่แหละครับคือการลงทุนที่ช่วยลดต้นทุนแรงงาน ลดของเสีย และที่สำคัญเพิ่มกำไรต่อชิ้นให้โรงงานของคุณได้ชัดเจน อีกอย่างที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือความทนทานครับ ตัวเครื่องนี้สร้างจากโครงสร้างแข็งแรงมาก ใช้งานต่อเนื่องได้ยาวนาน โดยไม่ต้องกังวลว่าจะเสียบ่อย และที่สำคัญที่สุดคือ มีบริการหลังการขายครบวงจรทำการติดตั้ง การ training ทีมงานของคุณ และอะไหล่แท้จากผู้ผลิต เรียกว่าซื้อครั้งเดียวดูแลยาวๆ สบายใจได้เลยครับ นี่แหละครับ คือเหตุผลที่หลายโรงงานผลิตบล็อก เลือกใช้ NOVABLOC-914 ผลิตไว คุณภาพสูง ลดต้นทุน และคุ้มค่าการลงทุนที่สุด และถ้าคุณคิดว่านี่เจ๋งแล้ว บอกเลยว่ายังไม่หมดนะครับ เพราะ EP 3 ผมจะพาไปดูการทำแผ่นปูทางเท้า 2 ชั้น ที่ทั้งสวย แข็งแรง และทันสมัยกว่าที่คุณคิด กดติดตามไว้เลยครับ แล้วเจอกันในตอนหน้า